สวัสดีค่ะพบกับช่องNong Lonkpat พารวยนะคะ วันนี้ลูกปัดก็จะมาให้แนวทางหวยลาวนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยาหกสี่นะคะ เราจะให้เลขซ้ายมือก่อนนะคะ เป็นเลขธูปนะคะ จุดเลขธูปก็ได้ห้าเก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดสองตัวนะคะห้าเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งห้า สามตัวก็ห้าเก้าหนึ่งนะคะสำหรับเลขธูปซ้ายมือนะคะ ส่วนฝามือนะคะ เป็นเลขคำนวณนะคะ เด่นก็สอง เจ็ด แปดนะคะ ฟัน ฟันแปดนะคะ วิ่งรูดแปดนะคะ อันนี้มั่นใจนะคะว่าแปดน่าจะมีมานะคะวันนี้ แล้วก็สองตัวก็สอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด ห้า แปด สอง เจ็ด ห้า เน้นเจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด ห้านะคะ ส่วนสามตัวก็สอง เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปดนะคะ ชอบสอง เจ็ด แปดนะคะวันนี้ แล้วก็เลขสี่ตัวนะคะ ห้า สอง เจ็ด แปดนะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอให้เฮงรวยๆนะคะ